คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง บางอย่างที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจ บางอย่างที่หลอกหลอนอยู่ในความมืดมิดใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องราวที่จะทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียว เพื่อนร่วมห้อง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ห้องเช่าเล็กๆ ใจกลางกรุงเทพ ห้องที่แนนกับน้ำ เพื่อนซี้ตั้งแต่มัธยมปลาย ใช้ชีวิตร่วมกันมาตลอดหลายเดือน หลังจากย้ายมาเรียนมหาวิทยาลัย ทั้งสองคนต่างมาจากต่างจังหวัด และยึดห้องนี้เป็นหลักพักพิง เพื่อไล่ตามความฝันในเมืองใหญ่ แนนเป็นคนเงียบๆ ชอบอยู่กับบ้าน ในขณะที่น้ำเป็นคนร่าเริง สดใส และดูจะตื่นเต้นกับชีวิตในเมืองหลวงมากเป็นพิเศษ เฮ้ย แนน ดูนี่สิ ฉันไปเจอแผงหนังสือเก่าแถววังหลังมา เจอนิยายผีหลอนๆเพียบเลย น้ำโชว์หนังสือเล่มหนาปกเก่าคร่ำครื่นในมือ แนนยิ้มพลางส่ายหัว แกนี่นะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย ชอบอะไรหลอนๆอยู่เรื่อย น้ำหัวเราะเบาๆ ก็มันสนุกนี่นะ ทำให้เราลืมความเครียดจากการเรียนได้บ้าง คืนนี้เรามาอ่านด้วยกันนะ น้ำเป็นคนชอบเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติมาตั้งแต่เด็ก เธอหมกมุ่นอยู่กับตำนานผี เรื่องเล่าสยองขวัญ และมักจะชวนแนนไปลองของตามสถานที่ร่ำลือต่างๆ แต่แนนมักจะปฏิเสธเสมอ เพราะเธอไม่ชอบเรื่องพวกนี้เอาซะเลย แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ไม่เคยปฏิเสธที่จะอยู่เป็นเพื่อนน้ำเวลาที่น้ำอ่านเรื่องผี แต่แล้วสิ่งแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นในห้อง แรกๆก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น เสียงเคาะประตูยามดึก ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ หรือเงาที่วูบหายไปในความมืด บางครั้ง แนนก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในมุมอับของห้อง แนนเริ่มหวาดระแวง แต่ทุกครั้งที่เธอเล่าให้น้ำฟัง น้ำกลับหัวเราะ <laughs> สงสัยแกคงอ่านนิยายผีกับฉันมากไปนะสิแนน เลยเก็บไปคิดมาก หรือไม่งั้นก็คงเป็นเสียงลมข้างนอกน่ะ น้ำมักจะหรี่ตาลงเล็กน้อย เหมือนกำลังสนุกกับความหวาดกลัวของแนน บางครั้งก็เอามือมาบีบไหล่แนนเบาๆ ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ คำพูดของน้ำทำให้แนนรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง อย่างน้อย เธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียว วันหนึ่ง แนนตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกเย็นยะเยือก อากาศในห้องหนาวเหน็บผิดปกติ ทั้งๆที่ไม่ได้เปิดแอร์ เธอหันไปมองเตียงของน้ำ เห็นน้ำกำลังนั่งอยู่ปลายเตียง หันหลังให้เธอ แนนพยายามเรียก น้ำ ตื่นแล้วหรอ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ น้ำยังคงนั่งนิ่ง แนนสังเกตเห็นว่าน้ำกำลังก้มหน้าอยู่กับอะไรบางอย่างในมือ เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นเดินไปดูใกล้ๆด้วยความสงสัย หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น สิ่งที่น้ำกำลังถืออยู่ในมือนั้น ไม่ใช่หนังสือนิยายผีอย่างที่คิด แต่มันคือปอยเส้นผมยาวสลวยสีดำสนิท ซึ่งแนนจำได้ว่าเป็นของเธอเอง และน้ำกำลังถักเปียอย่างบรรจงในความมืดมิด น้ำ แกทำอะไรนะ แนนกรีดร้องด้วยความตกใจ น้ำหันกลับมาอย่างเชื่องช้า ในความมืดสลัวจากแสงไฟข้างนอกที่ลอดเข้ามา แนนเห็นรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของน้ำ รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มสดใสของเพื่อนรักที่เธอรู้จัก แต่มันคือรอยยิ้มที่บิดเบือน เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์และความมืดมิดที่ไม่อาจหยั่งถึง น้ำไม่ได้ตอบ เพียงแต่ยกปอยผมที่ถักเปียเสร็จแล้วนั้นขึ้นมาใกล้ใบหน้าของแนน แนนรีบถอยห่าง ปอยผมนั้นไม่ได้ถูกตัดอย่างประณีต แต่มันถูกกระชากออกจากหนังศีรษะอย่างรุนแรง และมีคราบเลือดแห้งกรังสีน้ำตาลเข้มติดเต็มไปหมด แนนวิ่งออกจากห้องในคืนนั้นทันที เธอตัดสินใจกลับบ้านต่างจังหวัดโดยไม่ลังเล และเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในห้องให้แม่ฟังด้วยเสียงสั่นเครือ แม่ของแนนฟังด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลและเศร้าหมอง ก่อนจะค่อยๆหยิบรูปถ่ายใบหนึ่งออกมาจากอัลบั้มเก่าๆที่เก็บไว้อย่างดี มันเป็นรูปแนนกับน้ำ ยืนยิ้มคู่กันหน้าโรงเรียนมัธยม ในวันเปิดเทอมวันแรก แต่ที่ด้านหลังรูปมีข้อความเขียนด้วยลายมือของแม่แนน และมีคราบน้ำตาลจางๆ น้ำ เพื่อนรักของแนน เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน ในวันเปิดเทอมแรกของมหาลัย วันที่ลูกของแม่ต้องเจอเรื่องร้ายแรงที่สุดในชีวิต แนนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ทุกอย่างรอบตัวเลือนลาง เธอจำได้ดี เธอเป็นคนที่ไปเรียนสายในวันนั้น เธอเป็นคนที่นั่งร้องไห้เมื่อรู้ข่าว เธอเป็นคนที่ไปร่วมงานศพของน้ำด้วยตัวเอง ไม่ทำไมเธอถึงจำไม่ได้ว่าน้ำเสียชีวิตไปแล้ว ทำไมเธอถึงใช้ชีวิตอยู่กับน้ำในห้องนั้นมาตลอดหลายเดือน ความทรงจำที่เธอมีเกี่ยวกับน้ำตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ทุกการกระทำ ทุกคำพูด มันคืออะไรกันแน่ แม่ของแนนกอดลูกสาว แนนลูก แม่เคยพาหนูไปหาหมอแล้ว หลังจากเหตุการณ์วันนั้น หนูช็อกมาก หมอบอกว่าหนูมีภาวะ PostTraumaticAmnesia คือสมองปฏิเสธที่จะจำเรื่องราวที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง มันเลยสร้างภาพจำลองของน้ำขึ้นมา เพื่อให้หนูรับมือกับความจริงได้ หนูไม่ได้อยู่คนเดียวนะ แม่กับพ่ออยู่ข้างๆหนูเสมอ ความจริงที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้อยู่ที่ว่าน้ำเป็นผี แต่อยู่ที่ว่าแนนต่างหากที่อยู่คนเดียวมาตลอดในห้องนั้น ในความมืดมิดของจิตใจตัวเอง ปอยผมที่ถูกกระชาก เสียงเคาะประตู เงา และรอยยิ้มของน้ำ ทั้งหมดนั้นไม่ใช่การกระทำของวิญญาณ แต่มันคือการกระทำของแนนในห้วงแห่งความผิดปกติทางจิตที่สมองสร้างขึ้นมา เพื่อปกป้องเธอจากความจริงที่เธอรับไม่ได้ ความจริงที่เพื่อนรักของเธอได้จากไปแล้วจริงๆ แนนไม่ได้อยู่กับเพื่อนร่วมห้อง แต่อยู่กับความบิดเบือนในจิตใจของตัวเอง ที่สร้างภาพหลอนของเพื่อนสนิทขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Ghost Cat เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวหลอนๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ